ปั๊มลุงเท่งเพชรบุรีนะครับไดโนเสาร์เยอะแยะเลย มี raptor ด้วยนี่ตัวอะไรลูกแบคิโอซอรัส แบคิโอซอรัสคอยาวโอ้โห ดู raptor ที่ลูก มี raptor ด้วยเหรอ โห raptor raptor
คนเดียวเราเจอ เราเจอ
หืม มี raptor ด้วยใช่ไหมลูก
เฮ้ยเทียบ
นี่มี T-Rex โอ้โห T-Rex ตัวใหญ่ตัวเล็ก T-Rex เป็นไง T-Rex ฟันคมไหม
บัตรชมเอ้ยเอ้ยดมี
โอ้ย ตรงนี้ก็มีไหนไหนไหน
นู่นตัวนี้ดมี
โอ้โหข้างในนู้นก็มีข้างในตัวอะไรลูก <laughs> จับขาไดโนเสาร์ ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
เอลเรียบเลย
อ๋อ raptor
เรียบ
โอ้ยไปดูปลาคาร์ฟที่ปลาคาร์ฟก็มีไปดู ดูปลาคาร์ฟสิ
เรียบไปดู อุ้ย
เฮ้ยปลาคาร์ฟไปอีก
ตา
มีกิ้งก่าด้วยเหรอ อีกัวน่าลูก
ตา
อีกัวน่าด้วย
ตา
นี่อะไร นี่ปลาอะไรลูก
ตา
ปลาคาร์ฟโอ้โหปลาคาร์ฟสวยๆเยอะแยะเลย โอ้โหปลาคาร์ฟ ตัวเบ้อเร่อเลย มีสีอะไรบ้างลูก
มีดม
สีส้มสีส้มภาษาอังกฤษว่าไง
ตัวนี้ นี่
สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เอาเว้น
orange
ไปไปดูดูตัวหน้า
<laughs> ดูอีกัวน่าสิ
มา ดู
นู่นอีกัวน่าอยู่ในนู้นลูก อีกัวน่าอีกัวน่า อีกัวน่าหรืออีน่ากลัว มีมันมีแม่กับลูกใช่ไหมลูก เฮ้ยมีสามตัวนี้เนี่ยตัวข้างในก็มีเห็นเปล่า นู้นน่ะข้างในอีกตัวนู้นน่ะศิลาดูดิ อุ้ยข้างในอีกตัวนึงเห็นไหม นี่นี่ข้างในนู้นอีกตัวนึง
ข้างในตัวนึง
เออมันมีลูกมีพ่อมีแม่เหรอใช่ไหม
มาดูตัวนี้ดูเบื่อ ตัวนี้ ดูเบื่อ
มีตรงไหนอีก โอ้ยสวยงามเลยปั๊มลุงเท่งเนี่ย ปั๊มลุงเท่งเพชรบุรี มีไดโนเสาร์เยอะแยะเลย
ปลาโลมา
ปลาโลมาด้วยนั่งดีๆลูก ปลาโลมาด้วยเหรอ
ปลามา
ปลาโลมาสีอะไร
ส้มกับเว้น
อ๋อสีส้มกับสีอะไร
สีฟ้า
เฮ้ยเสียใช่เหรอ ดูดีๆสีกรีนนะสีอะไร สีกรีนลูก สีเขียว สีเขียว มันมีทีเล็กตรงโน้นอีกนะลูกไปดูทีเล็กตรงโน้นอีกไหมทีเล็กตรงโน้นอีกตัวหนึ่งไปดิไปดูสิ เอาเดินออกมาดีๆ ออกมาได้ด้วยเหรอเอาไป ไปดูทีเล็กตรงโน้นสิ
มา มามา
ไปดูตรงโน้นสิ
พามาตัดพามาตัด
แล้วเรามากัด <laughs> ไปดูสิไปดูทีเล็กข้างในมีอีกตัวหนึ่ง ไม่ไปตรงซุ้มตรงนี้ตรงนี้เออเข้าไปตรงซุ้มนี่
เด็กคุณ นี่เอง
เออ ทีเล็กอยู่ตรงนี้เองอีกตัวหนึ่ง
ตัวตัว
โอ้โห
ตัวนึงไอ้ตัวตัวตัวนึง
โอ้
ตัวนึง ตัวตัวนึง
ทีเล็กทีเล็กทีเล็กตัวใหญ่เลยลูก
ตัวดำ สอง
อืม ทีเล็กทีเล็ก โอ้ทีเล็กอ้าปากกว้างเลย
ตับตับ
ฟันคมด้วยฟันคมด้วย
ตับ ตับ
โอ้โหจับ
ตับ
ทีเล็กฟันคมเลยใช่ไหมลูกโอ้โห
มันฟังว่า
ฟันคมเลยอ่ะ
เราแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม โอ้โหทีเล็กตัวใหญ่ฟันคมด้วย
ดูไดโนเสาร์
บอกแม่ที่อะไร
เล็ก
ทีเล็กเหรอทีเล็กกินอะไรนะ
มืด
เฮ้ยทีเล็ก ทีเล็กฟันคมกินอะไรนะ
กินเนื้อ
ใช่เลย
กินเนื้อ
ขามันทำไมนะทีเล็กอ่ะ ขามันใหญ่แล้วก็แข็งแรงใช่ไหม โอ้ขามันเลอะเลยดูฟันมันดิ เวลาดูฟันมันดิ ฟันมันคมนะมันแหลมคมด้วยอ่ะ
บอลโดนได้เลยนะ